อะ หนูก็นอนก็จะเจอเขาก็จะแบบขอเข้าบ้านหน่อยแล้วมีอยู่วันหนึ่งลูกชายคนโตหนูพี่สกิวอะออกมายืนตรงหน้าห้องหน้าบ้านอะแล้วเป็นระเบียงหน้าบ้านอะแล้วเขาบอกว่ายายผีผู้หญิงยืนอยู่ตรงถนน แล้วแบบพี่เลี้ยงก็แบบอุ๊ยทำไมลูกพูดแบบนี้เขาก็ กอดเขาก็กอดลูกอะกอดลูกเข้าไปในบ้านแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมแบบลูกพูดแบบนี้เขาใจไม่ดีเลยพี่เลี้ยงก็เลยพาลูกไปทำบุญเช้ามาก็พาลูกไปทำบุญหนูพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาตลอดตลอดตลอดเลย จน ล่าสุด อันนี้ที่เจอล่าสุดเลย เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เสียงก่อนที่ลูกน้องหนูจะกรี๊ดอะมันจะมีเสียงฮู อย่างเงี้ยซึ่งบ้านไม่มีใครอยู่ทุกคนน่ะไม่อยู่ฝั่งสองไร่หมดแล้วลูกน้องหนูอะลูกน้องหนูคือเปรมกับเวฟเป็นน้องสาวเปรมอะเป็นลูกน้องหนูสองคนอะไปเอาของที่บ้านหลังนี้บ้านหลังที่เจอน่ะบ้านหลังที่เจอเนี่ยแหละแล้วไม่มีใครอยู่นะแต่เป็นเสียงแบบนี้ให้ฟังอีกรอบนึงนะ หนูก็เนี่ยก็เจอแบบนี้ ทีเนี้ยสำหรับหนูอะหลายคนบอกว่า หนูอยากได้เงินคืนไหมไม่อยากได้เงินคืนเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอะคือเราณตอนนั้นเรายินดีที่จะจ่ายเราก็จ่ายไปแต่แค่หนูอะ คือหนูเป็นคนที่เชื่อในหมอดูไหมหนูเชื่อในหมอดูหนูเป็นคนที่เชื่อในหมอดูมากๆแต่หนู ก็เจอหมอดูแบบ หลายประเภทแม่อะบางคนนะเข้าไปหาเนี่ย 120,000นะเจอนั่งไปเจอนะ 120,000 50,000 25,000 30,000หมอดูดัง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 เลยอะหนูไปมาแล้วหนูไปมาแล้วหนูไปมาหลายที่เจอมาหลายที่แล้วแล้วหนูคือส่วนตัวหนูอะหนูยกให้ ที่หนึ่งในใจของหนูเลยนะหนูยกให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่เคยเก็บเงินแต่แกไม่ได้รับดูดวงแกก็แบบทำนายทายทักอะแบบทำนายทักเราอะไรเงี้ยทักแบบเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ทักอะแต่ทุกอย่างที่แกทักอะมันเกิดขึ้นตลอด หนูว่าปู กลับไปนอนที่บ้านปูหนูอะ เจอแบบแหละเจอแบบนี้อีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว มันเปิด เรื่องอะไรแม่มันเปิด The Ghost Radio เรื่อง เดี๋ยวนะหนูแคปเอาไว้อยู่แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ เนี่ย เรื่องของหญิงสาว คุณนโมชลบุรี เรื่องของหญิงสาวคุณนโมชลบุรีเนี่ยหนูแคปเอาไว้อยู่ มา ทุกคนแคปหน้าจอนะจ๊ะ แคปหน้าจอนะจ๊ะ ฉันให้ก่อนนะจ๊ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อย ใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อยแป๊บหนึ่งหนูขอเช็ดกล้องก่อนนะจ๊ะ คือกล้องมัวมืดหนทางมาก อ่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อยค่ะแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อยค่ะ เนี่ย อันนี้หนูฝันนะเป็นเลขฝันหนู ก็ให้อันนี้แหละเป็นชุดแรกไปเลย เดี๋ยวในกลุ่มแอดมินจะรันให้ ยังไม่ได้ขายของนะยังแบบไม่อยากขายของ แล้วก็ กลับจาก พัทยาวันพรุ่งนี้ก็จะมีไปเปลี่ยนไปหาคนมาเปลี่ยนสีบริวารนะคะที่รอบที่แล้วที่ร่วมบุญกันมาไปเปลี่ยนสีบริวารแล้วก็เดี๋ยวจะมีทำโรงทานวันที่12 ตุลาคมใครอยากดูดวงกับปู่เขียวมานะ ไม่ต้องเอาเงินมาเอาใจมาไม่ต้องเตรียมเงินมาเตรียมใจมาพอ เตรียมใจมาพอเดี๋ยวให้ดูว่าในกระเป๋านะ พกไว้ตลอดห่างไม่ได้ เพราะว่าไม่อุ้ยป้าเล็บอีกแล้วว่าเล็บหลุดอีกแล้ว เอาคำหมากให้หน่อย หน้าจริงไหมโอ้โห อันนี้เรียกว่าไม่จริงเหรอแม่ อันนี้คือแต่งหน้าก็ไม่ได้แต่งนะทาปากอย่างเดียว อะไรก็ไม่ได้ทานี่เปิดให้ดูเลย หน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรก็ไม่ได้ทา ฟิลเตอร์ก็ไม่ได้ใส่ ฟิลเตอร์ก็ว่าท่านใส่อยู่นี่ หนูไปไหนหนูพกอันนี้ตลอดงั้นนอนไม่ได้ คำหมากปูเขียว หนูพกตลอด งั้นหนูนอนไม่ได้ ใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่จังหวัดเดียวกับที่หนูไปพักอะ ใช่เลย ตกใจแม้บัดที่เนี่ย ตกใจ เฮ้ยทำไมล่ะ หนูคิดว่าทำไมล่ะทำไมมาเปิดเรื่องนี้ล่ะ เขาต้องการบอกอะไรไหม อย่าว่าเถอะหนูไม่อยากรับรู้เลยนะแม่ วันนี้มีเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านให้2710เพื่อนบ้านให้2710ฟัน7เพื่อนบ้านให้2710ฟัน7สดกว่านี้หนูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแม่ สุดๆแล้ว หน้าหนูอะ หนูใช้โดสโสมใช้โสม ST ตัวใช้โดสโสมนี่ผิวตัว เนี่ยอันนี้คือไหม้แล้วนะเพราะว่าพาลูกไปดูหมูเด้ง อย่าเลย คือหนูเป็นคนกลัวผีเข้าใจปะแม่หนูเป็นคนกลัวผีแต่หนูเป็นคนแบบเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่หนูกลัวผีแบบ กลัวมากอะหนูบอกเลยว่าถ้าปู่มาให้หนูเห็นนี่คือหนูช็อกอีหลีค่ะหนูช็อกแน่ๆ หนูช็อกแน่ๆแม่หนูก็เลยบอกว่าปู่จังใดก็อย่ามาให้เห็นเด้ออย่ามาให้พ่อเพราะว่าบ่ได้อีหลี บ่ได้อีหลีค่ะ บ่อีหลีค่ะ แล้วคนบอกว่างวดที่แล้วอะ หนูได้อะไรอันนี้คือหนูไปโหลดวอลเปเปอร์มาใช้ใช่ไหม แต่เป็นวอลเปเปอร์ของมหามูเนี่ยหนูไปโหลดมาหนูให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เขาทำเป็นรูปปู่เขียวให้หนู หุยนอย VIP ออก20น่ะ ครีมตัวครีมหน้าใช้ดีจริงขอบคุณนะคะ แม่ฟังไปอย่างเรื่องนี้ยังไม่ได้ฟังอะหนูก็ไม่กล้าเปิดฟังเลยแม่ เนี่ย หนูอะให้เขาเอาคือจริงๆอะหนูใช้มาก่อนหน้านี้เป็นรูปพญานาคอยู่แล้วใช่ไหมแล้วหนูก็ แล้วก็มาใช้รูปองค์พ่อชัยกง ตอนหนูไปฮ่องกงแล้วก็มาใช้รูปพระแม่กวนอิมวัดฮ่องฮัมทีเนี้ยหนูก็เลยแบบ คุยกับแอดมินหลังบ้านเขาว่าให้เขาอะทำวอลเปเปอร์ที่เป็นรูปปู่ได้ไหมแล้วหนูอะขอโทษทุกคนจริงนะหนูไม่คิดหรอกหนูไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่าจะออกเร็วขนาดนี้เนี่ย519เห็นไหมออกงวดที่แล้ว นี่ ใช้วอลเปเปอร์ แต่วอลเปเปอร์นี้ปังนะจริงๆบางทีเราตั้งมือถือตั้งโทรศัพท์เขาจะสื่อเพราะมันเป็นเรื่องราวเขามั้งพี่กุ้งไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใช่27มาตั้งแต่รอบพิเศษแล้วค่ะ พี่กุ้งไม่ได้ ไม่ได้เลย วอลเปเปอร์มหาแบบมหามู แต่ถ้าใครอยากได้ใครอยากโหลดเดี๋ยวหนูจะไป เอาลิงก์มาให้โหลดเด้อ โหลดไว้ใช้ปัง ปังปังปัง เดี๋ยวหนูให้เขาจ้างหนูก่อนนะให้เขาจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน ให้ค่าจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนแม่ว่างวดนี้8จะมาไหม เดี๋ยวเช็คสถิติย้อนหลังก่อน เล่าครั้งเรื่องคนที่3ไว้ไม่อยากพูดถึงเรื่องคนที่3เลยก็คือจริงๆเขาเล่าว่าหนูจะมีปัญหากันนั่นแหละมีปัญหาคือปู่บอกว่าจะมีปัญหากันจะมีอะไรเงี้ยแล้วก็ มันไม่ดีอ่ะง่ายมันไม่ดี มันแบบมันมีความแบบไม่ดีหมายถึงว่าแบบ ระหว่างเรากับเขาอะไรเงี้ย ไม่อยากพูดถึง พูดแล้วก็เป็นประเด็นดราม่า เรื่องที่เขาเปิดชื่อเรื่องว่า เอา ปัดหนีเฉยไม่อยากให้ดูหรอ ชื่อเรื่องว่า เรื่องของหญิงสาวของคุณณโมชลบุรี แม่หนูมั่นใจงวดนี้มี8ชัวร์ๆเลย8หนูมั่นใจว่า รัฐบาลไทยมี8เรื่องของหญิงสาวค่ะ หนูว่าไม่ค่อยนี่นะ ไม่เอาหนูไม่ดู พี่เกดหนูไม่ดูหรอกไม่กล้าดู ใช่ค่ะเรื่องของหญิงสาวคุณณโมชลบุรี หนูยังไม่ได้ขายของนะเดี๋ยวรอหนูกลับไปหนูถึงจะได้ขาย วันนี้เอาลาวปังๆไปก่อน วันนี้เลขที่ให้อ่ะ มาเลขห้องอ่ะมาทั้ง นอยพิเศษนอย VIP แต่คิดว่าน่าจะไปลาวด้วยลาวหนูชอบ7ใครเป็นสายวิ่งสายลูดวิ่ง7ลูด7คอยบ่ แม่นพระเวสสันดรในชาดก ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้า